ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัวมาครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ พอดี จะพามาแก้ไขนะครับสำหรับเครื่องหว่านปุ๋ย หว่านข้าวนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากในกรณีที่ผมใช้แล้วแล้วลืม อ่าปิดสวิตช์น้ำมันนะครับปิดวาล์วน้ำมันนะครับ แล้วก็น้ำมันก็เหลืออยู่ไม่ได้ใช้ให้หมด พอตอนนี้ก็จะเอามาใช้งานอีก ก็สตาร์ทไม่ติดอย่างต้นคลิปที่ผม ถ่ายไว้นะครับให้ดูนะครับอันนี้เรามาดูวิธีแก้ไข จริงมันเคยเป็นแล้วครั้งหนึ่งนะผมลองทำแล้วก็ ได้ผลแก้ไขได้นะครับ มาดูกันว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ไขควงนะครับ ปากปากแฉก แล้วก็ นี่ประแจตัว ตัว X เนี่ย ผมใช้เป็นเบอร์สิบนะเป็นเบอร์สิบ เพื่อในการสะดวกนะครับเป็นแบบนี้จะสะดวกกว่านะครับโอเคเราไปดูว่า อ่าแก้ไขยังไงนะครับมาไปกันเลย โอเคและนี่ก็คือส่วนที่เราจะต้องทำการถอดและแก้ไขนะครับ ก่อนอื่น ผมจะปิดน้ำมันตรงนี้จะจะเปิดน้ำมันอยู่นะครับผมจะปิดไว้ก่อน ปิดน้ำมันก่อน ปิดน้ำมันเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลก่อนต้อง มาไล่ก่อน แล้วก็จะ ถอดตั้งแต่ ไล่อากาศตั้งแต่นี่ครับอันนี้ผมถอดหมดเลย ไล่อากาศตั้งแต่กรองอากาศ กรองอากาศของเครื่องครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะนะครับเครื่องยนต์สองจังหวะคล้ายๆกับ ไม่คล้ายคล้ายกับเครื่องตัดหญ้านะครับสองจังหวะนะครับที่ใช้น้ำมัน เบนซินผสมกับน้ำมันออโตลูปนะครับ เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ ชนิดเดียวกันแบบสองจังหวะเหมือนกันนะ การทำงานก็น่าจะคล้ายๆกัน มาครับแล้วก็ ถอดกรองอากาศออกก่อน มา ถอดออกมาเลย นี่มาดู นี่หน้าตากรองอากาศนะครับมันคล้ายๆของเครื่องตัดหญ้านะครับมีกรองอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็น อ่าเป็นตัวฟองน้ำนะครับ นี่ผมจะมาถอดออกก่อน ใส่น็อตไว้ ต่อไปก็ ไปถอดตัวนี้ครับ นี่ ตรงนี้ถ้าประเจมันมันจะไม่ค่อยไหวแหละ ผมจะ ใช้เป็นเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบนะครับในการหมุนออกมา ถอดแค่ตรงนี้ครับแค่แค่กรองครับนี้เพื่อไล่อากาศดู อ่ะหมุนออกมาหมุนตรงนี้ครับ ออกมาหมุนพอ พอให้คลายตัวได้ครับไม่ต้องหมุนสุดก็ได้แล้วก็ โยกโยกครับ ดึงออกมาดึงกรองตรงนี้ออกมา จากนั้นครับ มาไล่ดู แล้วก็ไขควงตรงนี้แหละ น้ำมันมาหรือเปล่าเช็คดูตรงนี้แหละ ไล่น้ำมันครับไล่น้ำมันมาน้ำมันมันมาหรือเปล่า นี่ผมเอียงให้น้ำมันตรงนี้นะให้น้ำมันมันมาอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อเวลา น้ำมันจะได้เช็คว่าน้ำมันไหลมาไหมมาไหมนะครับ เริ่มจากถอดแล้วเราก็มา ดู มาเช็คตัวนี้ครับ ตัวกรองไอ้ตัวคาบูเนี่ย หมุนเลยทำความสะอาดเลย เอาน้ำมันออกก่อน จริงๆมันก็กดน้ำมันออกได้นะจริงๆมันมีน้ำมันค้างอยู่นี้เห็นไหม ค้างอยู่ในนี้เรากดตรงนี้ก็ได้แต่มันมันเหมือนไม่ไหลเหมือนอุดตันนะครับ อาจจะมีคงขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น เอามาไล่ลูกไล่ลูกหนูออกหมด เอาทางที่ดีแกะล้างดีกว่าครับแกะตรงนี้ครับ มัน เครื่องตัดหญ้าเลยครับเป็นลูกลอยอยู่ตรงนี้ แกะลูกลอยออกมา ทำความสะอาดเลยไล่เลย เช็คเลย ไม่ติด นี่วิธีแก้ไขเครื่องไม่ติดแล้วก็มาลองดูครับ จะแก้ปัญหาทุกจุดไหมแต่คราวที่แล้วผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ สตาร์ทติดครับไล่น้ำมันนี่แหละ น้ำมันจะอุดตันหรือว่ายังไงก็มาเช็คดูลูกลอยเป็นยังไง หน้าตาลูกลอยเหมือนกับเครื่องตัดหญ้าเลย นี่เข็ม เข็มจ่ายน้ำมันเข็มแทงนะครับให้ตัวนี้ตัวนี้ก็ดันขึ้นเหมือนกัน
โย ទៅเลย
คล้ายๆกันกับ
โอ้ บะเตนุ
เหมือนกันกับเครื่องตัดหญ้าครับ
พุทธเจ้า มันมาโยเตกิจ่ายเวลาตา
โอเคแล้วก็มาทำการทำความสะอาดนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นสายคันเร่งนะครับสายคันเร่ง สายคันเร่งดึงลังตรงนู้นนะครับ นี่ก็ทำความสะอาดหน่อย ตอนนี้จะเป็นเป็นปลากินนี้ ลูกหนูทีทองเนี่ยนี่ก็ใช้ตัวนี้ เปลี่ยนด้านนะเปลี่ยนด้านเหมือนกันเลย ให้เป็นปากแบนนะครับจากปากแฉกให้เป็นปากแบนนะครับ ปากไว้ฮะนี่ให้เป็นปากแบนนี้ ก็หมุน ออกมา ออกมา มาเป่ามาทำความสะอาดหน่อย ทำไมไม่ติดนะครับน้ำมันอุดตันหรือเปล่าครับนี่ครับ ลูกหนูสีทองตรงนี้ ทำความสะอาดแป๊บหนึ่งครับ กงประกินตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วก็จะประกอบกลับเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นสายคันเร่งดึงลังนะครับดึงลังยังไงข้างใน มองเห็นไหมนี่ มันจะดึงเวลาเราดึงจากฝั่งนู้นนะครับ อ่าสวิตช์คันเร่ง มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ครับ ดึงลังดึงลัง สายคันเร่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น เปิดโช้คปิดโช้คนะตอนนี้เปิด ปิดตรงนี้ ปิดโช้คเปิดโช้ค ปิดโช้คเปิดโช้ค ตรงนี้ผม ปิดน้ำมันไว้อยู่เดี๋ยวผมจะไล่น้ำมันมาก่อน เปิดน้ำมันว่าน้ำมันมาไหมนะครับ โอ้พุ่งเลยนะครับน้ำมันพุ่งแล้ว ไม่อุดตันปิดไว้โอเค แสดงว่าน้ำมันมา พุ่งจุดๆเลย โอเคไปทำความผมจะทำความสะอาดครับแกะแล้วไปทำความสะอาดแล้วก็จะมาประกอบกลับไปกลับคืนไปนะครับ นี่ถอดไล่น้ำมันแล้วน้ำมันพุ่งออกมาแล้วนะครับ เปิดเช็คแล้วว่าน้ำมันพุ่ง นี่น้ำมันมาแล้วนะครับ ไล่แล้วน้ำมันไหลมาแล้ว แรกมันเหมือนอุดตันนะครับ แล้วก็ ไล่น้ำมันออกมานี่แหละ โอเคปิดไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ลองไว้น้ำมันก็แพงก็ไม่ได้ลองน้ำมันไว้ นี่ทำความสะอาดโดย ไล่น้ำมันว่าน้ำมันมันไหลมาอยู่ แล้วผมไปทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆแล้วมันจะมาประกอบคืนครับโอเค อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมา ประกอบคืนกลับไปนะครับ กลับไป หลังจากที่ ทำความสะอาดแล้วก็จะมา มาประกอบคืนกลับไปนะครับ นี่ต่อลูกนี่เลย ตัวทองแดงน็อตทองแดงนี่ไปก่อนทองเหลืองไปก่อนนะครับน็อตทองเหลืองนะครับ แล้วก็จะเช็คอีกทีว่า น้ำมัน ไหลพุ่งออกมาไหมนะครับเดี๋ยว ขันกลับเข้าไปก่อน นี่ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนประกอบกลับคืนแล้วนะครับ ก็มาเช็คน้ำมัน ว่าน้ำมันไหลมาไหม พออยู่นะครับ เปิดดูครับ ตรงนี้มานะครับ เออตรงนี้มาโอเคนะครับ แล้วก็เอา ตัว หัวฉีดน้ำมันนะครับตัวยิงน้ำมันตัวนี้ครับนี่ ใส่กลับเข้าไป ห้อยๆกลับไปก่อน ตอนนี้ต้องรับความใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งครับ นี่คือใส่ไปแล้วนี่นะที่ตัวยิง อ่าหัวฉีดเข็ม เข็ม ยิงน้ำมันนะครับจ่ายน้ำมันนะ ต่อไปก็เอาตัว นี่ครับ นี่ อ่า ลูกลอยเนี่ยลูกลอยตรงนี้ลูกลอยที่ขาวกล่องลูกลอยตรงนี้ ใส่กลับเข้าไปครับ ไล่ไป อ่ะพลิกก่อน พลิกก่อนเช็คดูก่อนอ่ะ ไม่หลุดนะอ่าไม่หลุดใส่กลับเข้าไป แล้วก็ใส่น็อตครับ ใส่ข้างก่อน อ่ะอีกข้างหนึ่งมา ปั๊บ ดูรู้ไหมนี่ ตรงนี้ข้างหนึ่งครับ ครับ ให้แน่นหมุนให้อยู่ครับนี่ก็ประกอบกับเช่นเคยนั่นแหละครับ ครับเราแค่ถอดเอา มาไล่น้ำมันให้มันไหลให้คล่องๆนะครับ ถ้ามันไหลคล่อง ทุกอย่างมันก็ราบรื่นนะครับราบรื่นมันก็ น่าจะทำให้เครื่องสตาร์ทติดนี่ง่ายๆนะครับอันนี้คือกรณีผม ลืมปิด ตัว จ่ายน้ำมันนะครับตัวสีขาวตรงนี้ลืมปิดนะครับ เราจะประกอบกลับคืนเลย แล้วค่อยต่อตัวกรองนี้ทีหลังนะครับหลังจากต่อกลับเข้าไปนะครับโอเค ขยับหน่อย เรามาต่อกลับคืนนะครับ ทำความสะอาดนิดหนึ่ง โอเคต่อกลับไปที่เดิมนะนี่ ปรับ ยัดเข้าไปในนี้นะครับ อยากให้ดูหมุนๆก่อน หมุนด้านข้างให้ดูนะนี่ ต่อเข้าไปในนี้ครับยัดเข้าไปในนี้ ที่เดิม ยัดเข้าไปนะครับปั๊บให้สุดเลย สุดยัง ได้เท่าไหร่นะครับ โอเคน่าจะได้แล้วสุดแล้วประมาณนี้นะครับ ตั้งแล้วปรับหักตรงนี้ลงหน่อย หักซ้ายหักซ้ายลงหน่อยนะครับ จากนั้นก็ ตั้งให้ตรงๆหน่อย ให้ตรงๆประมาณนี้ จากนั้นก็ เอาตัวนี้เบอร์สิบเหมือนเดิมครับหมุนกลับเข้าไปครับ หมุนหมุนหมุนกลับเข้าไปครับหมุนหมุนกลับเข้าไป โอเคพออยู่น่าจะอยู่แล้วเนี่ยพออยู่ครับนะ แน่นแล้ว ไม่ขยับ โยกไม่ได้ โอเค จากนั้นก็ ตัวกรองครับกรองกับใส่คืนเข้าไป หมุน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  ปับปับ ตัวกรองก็หมุนกลับเข้าไปสำเร็จเสร็จแล้วนะครับนี่ประกอบกับ เสร็จสิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการประกอบกับ และถอดมาไล่น้ำมัน สิ่งที่ต้องไปลุ้นดูนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายว่าจะสมบูรณ์แบบหรือเปล่านั่นก็คือขั้นตอน ที่เราจะ ไปสตาร์ทนะครับอันนี้ผมปิดเปิดเครื่องสตาร์ทเปิดคันเร่งก่อน นะ คันเร่งไว้ก่อน เนี่ยเปิดคันเร่งตรงนี้ไว้ก่อนนะครับนี่ผมเปิดคันเร่งไว้แล้วเปิดคันเร่งสีแดงนะเปิดไปแล้วเรามา ลุ้นแล้วมาทดสอบ ในการสตาร์ทนะครับหลังจากประกอบกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ เปิดน้ำมันตรงนี้ครับผมปิดไว้อยู่นะเปิดน้ำมันซะ เปิดน้ำมันป๊าบ น้ำมันจะเป็นด้านตรงนี้เปิดน้ำมัน เปิดน้ำมันแล้วเราก็มาเช็คน้ำมันหน่อยลูกลอยเช็คตรง ข้างล่างนี้ครับเช็คหน่อย มาอย่างอ่ะมาแล้วนะครับน้ำมันไหลมาแล้วจวกหนึ่งแล้ว อ่ะ ยกยกหน่อยน้ำมัน ยกโยกหน่อยน้ำมัน มาไม่ถึงน้ำมันเหลือน้อยแล้วครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทก่อนเดี๋ยวจะเติมน้ำมันใหม่อยู่ อ่ะโอเคเราไปลองสตาร์ทกันครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการ ไปสตาร์ทเครื่องครับไปทดสอบนะครับทดลองเครื่อง อ่ะมาลุ้นดูครับว่าจะสตาร์ทติดไหมครับ สตาร์ทติดหรือเปล่า ลุ้นลุ้นดูครับลุ้นลุ้นครับ โอเคครับก็เป็นการที่แก้ไขตรงจุดนะครับก็คือ ไล่น้ำมันนะครับไล่ ให้น้ำมันมันไหลคล่องๆมันอาจจะมีอะไรอุดตันนะครับอุดตันแล้วก็ไหลไม่สะดวกน้ำมันถ่ายเทไม่สะดวกก็ทำให้เครื่องไม่ไหลลื่นแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ กรณีนี้ก็ยังใช้ได้ผลในการแก้ไขเบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สำเร็จนะครับ เรียบร้อยดีใช้งานได้ปกติ นะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย